โจทย์เพลงของแชมป์2สมัยน้องโอเอจะเป็นเพลงอะไรครับ
โอ
เพล้งกอดฉันก่อนลา
โอ้
เป็นยังไงบ้างเห็นโจทย์เพลงแล้ว
ร้องยากเหลือเกินเพลงนี้
โอ้โห
โอ
ยากแบบนี้เล้ยแหมแชมป์2สมัยเห็นปุ๊บก็ยากเลยงั้นมาดูของฝั่งเซียนของเราลีโออาทิตย์ว่าจะได้โจทย์เพลงอะไรครับ โจทย์เพลงของลีโออาทิตย์คือเพลงคำเตือนของพี่
เฮ้ย
โอ้
โอ้เดี๋ยวทำไมกรรมการร้องโอ้โหโอ้โหก็ใหญ่เลย
มันเพลงโหดครับ
โหดทั้งคู่เลยเนาะ
เอาเพลงโหด ลีโอเป็นยังไงบ้างเห็นโจทย์เพลง
โหดจริงๆฮะแต่ว่า
เฮ้ย
ผมก็ไม่หวั่นครับเพราะว่า10สมัยที่ผมผ่านมาผมเจออะไรมาหนักกว่านี้ครับ
นี
นี่
่
ต้องอย่างนี้
ประสบการณ์10สมัยมันเจออะไรมาหนักกว่านี้โอเอล่ะกอดฉันก่อนลา
ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเพลงที่ไม่เคยหยิบไปประกวดที่ไหนเลย
มันยุติธรรมกันดีหรือ มันยุติธรรมกันดีหรือไร กับคนเคยรักกับคนเคยใคร เธอสิเป็นคนไป ฉันสิจำใจทน
เส้นเสียงแข็งแรงมากแต่อารมณ์เพลงนี้ คือ พี่ฝนอยากจะให้มันมีความระทวยกว่านี้ แล้วก็เหมือนน่าสงสารแต่ในบางคำหนูอ่ะมันมีความ เข้มแข็งในเพลงมันก็เลยทำให้อารมณ์มันแทนที่จะแบบ อินได้มากกว่านี้นะคะเท่านั้นเอง ไม่มีตรงไหนที่เสียหายเลยมีแค่อารมณ์ตรงนี้ที่มันกระแทกไม่โดนจุดเท่านั้นเองอยู่ที่ลีโอแล้วค่ะว่าจะทะลุทะลวง ไอ้จุดที่โอเอพลาดไปได้หรือเปล่านะคะแต่ก็ตั้งกำแพงไว้ค่อนข้างสูงค่ะ
คุณรุ่งครับ
ครับขนาดที่ฟังน้องโอเออยู่เนี่ยเราก็นิ่งเลยนะนิ่งเนี่ยไม่ได้จะจับผิด คือเขาสามารถร้องแล้วก็สะกดความรู้สึกเรา นะครับร้องเพลงกอดฉันก่อนลาได้ขนาดนี้ถูกครับสุดยอดอ่ะ
ร้องครั้งแรกด้วยนะเพราะไม่เคยร้องนะ
สุดยอดสำหรับพี่นะความรู้สึกพี่นะ แล้วเสียงเนี่ยมีต้นทุนที่ดีมากเพราะเสียงเต็มเสียงหลบทีไรในชอบทุกทีเลย คือมันใกล้เคียงกับเสียงจริงมากแล้วมันเต็มมันหลบได้แบบธรรมชาติมากๆเราแทบจะจับผิดไม่ได้เลยคือความถูกต้องทั้งหมดเนี่ยแค่ว่าขาดเกินไปบางส่วนเล็กน้อยเท่านั้นเองต้องรอดูผลงานลีโออย่างเดียวแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ครับ